วันนี้เรามาเรียนเนื้อหาที่ออกข้อสอบทั้งข้อสอบสภานะคะ แล้วก็ข้อสอบ NCLEX กันนะคะ เรื่อง Hypothyroidism แล้วก็ Hyperthyroidism นะคะ เรามาดูกันเลยเนาะเราอาจจะจำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าเราแบบโอ้ยมันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ให้จำว่ามันตรงกันข้ามกันเลยเนาะ อาจจะจำอย่างใดอย่างหนึ่ง วันนี้จะมาสอนทั้งสองแบบเลยนะคะสำหรับ Hypothyroidism นะคะ หรือว่าโรคไทรอยด์ต่ำเนาะ ค่าแลบของเขาเนี่ย T3 T4 จะต่ำนะคะ เนื่องจากไทรอยด์มันมีปัญหากับ thyroid gland ที่มันสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนได้ไม่มากพอเนาะ และ TSH หรือว่า Thyroid Stimulating Hormone มันสูง อันนี้เกิดจากการ compensate เนาะ เกิดจากไฮโปทาลามัสเนี่ยมันพยายาม โอ้ย ฉัน detect ได้ว่าฮอร์โมนไทรอยด์ของฉันมันต่ำมาก มันก็เลยกระตุ้นให้เกิด TSH ที่มันสูงขึ้นนะคะ เพื่อ compensate เนาะ ค่าแลบมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงข้ามกับ hyperthyroidism เนาะ ถ้าเป็น hyperthyroid เนี่ยนะคะ มันเกิดการที่แบบว่าฮอร์โมนนี่มันถูกสร้าง มันถูกกระตุ้นมามากเกินไปนะคะ อาจจะเกิดจากโรคดังนี้เนาะ โรค Graves disease มีเนื้องอกเนาะ แล้วก็ไอโอดีนมากเกินไป หรือว่ามีก้อนที่ต่อมไทรอยด์นะ มันก็เลยสร้างฮอร์โมนมาเยอะ เป็น T3 T4 จะสูง ส่วน TSH ก็คือต่ำเนาะ เพราะมันเป็นการยับยั้งว่า โอ้ย ฮอร์โมนฉันเยอะไปแล้ว แล้วก็เลยถูกยับยั้งไป TSH ก็เลยต่ำ อันนี้ในกรณีของ primary Hypo-Hyperthyroid นะคะ Hypothyroid เนี่ยการเผาผลาญก็เลยจะลดลงเนาะ ส่วน hyper ก็คือเพิ่มขึ้นนะคะ อาการของ hypo ก็จะตรงกันข้ามกับ hyper เลย คือจำไว้ว่า hypo คือ low อะ hypo low slow คือทุกอย่างจะต่ำแล้วก็จะช้า อ่อนเพลียนะคะ การเผาผลาญลดลงก็เลยน้ำหนักขึ้นเนาะ หนาวง่าย ท้องผูก หัวใจเต้นช้า ผิวแห้ง ซึมเศร้า ผมบางนะคะ ประจำเดือนอาจจะมามากเนาะ แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนอะก็คือ myxedema coma นะคะ มีความดันต่ำตัวเย็นมาก ซึม แล้วก็โคม่าไปเลย รู้สึกไม่รู้สึกตัวไปเลยนะคะ การพยาบาลก็คือตรวจให้อาหารที่มีแคลอรี่ต่ำนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีการเผาผลาญที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกยากล่อมประสาทหรือ sedate อะไรต่างๆเนาะ แล้วก็สอนให้เขากินยาฮอร์โมนไปตลอดชีวิตนะคะ ส่วนยาก็จะเป็น levothyroxine นะคะ กินตอนท้องว่างต้องกินตลอดชีวิตเนาะ ถ้าเจ็บหน้าอกต้องแจ้งแพทย์นะคะทันที ส่วน hyperthyroid ให้จำว่า high and hot ก็คือทุกอย่างมันจะดูสูง มัน burn อะมัน burn แล้วมันก็ร้อน มัน hot นะคะ แล้วอาการก็จะมีมัน burn มัน burn มากๆอะน้ำหนักก็จะลดใช่ไหมคะ ร้อนง่าย ขี้ร้อน เหงื่อออกเยอะ หัวใจเต้นเร็ว วิตกกังวล agitation นะ ถ่ายบ่อย ตาโปนหรือว่าเป็นโรค Graves disease เนาะ ตาโปนออกมา แล้วก็มีคอโตนะคะ แล้วก็ประจำเดือนมาน้อย และอาจจะขาดไปเลยก็ได้นะภาวะแทรกซ้อน thyroid storm นะคะ อันนี้ก็ออกข้อสอบเยอะมากนะคะ มีไข้สูงความดันสูงหัวใจเต้นเร็วสับสน การพยาบาล ดูแลสิ่งแวดล้อมให้สงบลดความร้อนนะ ห้ามดื่มกาแฟ คาเฟอีนนะคะ เพราะมันจะกระตุ้นการเผาผลาญอีกนะ ดูแลตาในกรณีที่ตาโปนะคะ รีบแจ้งแพทย์ถ้ามีไข้สูงหรือหัวใจเต้นเร็วเนาะ ยาก็จะเป็นพวก PTU นะคะ methimazole แล้วก็ต้องตรวจหา white blood cell แล้วเสี่ยงเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะ ยาพวกนี้ให้จำไว้ให้ดีทุกคน แล้วก็อาจจะใช้ยา beta blocker ลดอาการลด heart rate อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักษาด้วยรังสีหรือการผ่าตัดนะคะ แล้ว NCLEX tip ที่จะให้ไว้เนาะ levothyroxine นะคะ ก็คือพยายามเริ่มช้าๆ แล้วก็ go slow นะคะ เพราะว่าถ้าให้แบบมากเกินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็อาจจะเกิด hyperthyroid ได้นะคะ ส่วนการผ่าตัดเนาะ thyroidectomy ก็คือให้ monitor เรื่อง airway obstruction นะคะ แล้วก็ระวัง hypokalemia นะคะ เกิด sign ของ hypokalemia นะคะ ก็ออกข้อสอบเยอะเหมือนกันนะคะ Chvostek แล้วก็ Trousseau sign นะคะ แล้วก็จะมี laryngeal nerve damage ได้นะ ให้ระวังมีเสียงแหบหรืออะไรอย่างนี้นะคะ thyroid storm ก็ให้ระวังนะเป็น medical emergency เลยนะคะ ต้องคือมันเกิดขึ้นเร็วมากนะ มันจะมี fever มี tachycardia เนาะ hypertension แล้วก็ agitation ให้รีบแจ้งแพทย์โดยด่วนเลยนะคะ ใครสนใจข้อสอบหรือว่าจะเรียนเพิ่มเติมนะคะ จะมีคอร์ส combo set นะคะ มีทั้ง NCLEX Cycle NCLEX Hacks นะคะ สรุปก่อนสอบ แล้วก็ข้อสอบอีก 500 กว่าข้อ ใครสนใจนะกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แจนได้เลย